โอเคครับ ถ้าจะให้มาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ผมถนัดใช่ไหม นั่นก็คือการถ่ายรูป และการถ่ายรูปมันจะมากับอะไรฮะ นั่นก็คือสถานที่นั่นเอง เราจะมาพูดถึงสถานที่ในการถ่ายรูปในมทสนะฮะ ว่ามีที่ไหนบ้าง อย่างที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ อุโมงค์ต้นไม้นะฮะ ไอชแวะแพบนะครับ ที่นี่คือสถานที่ที่2ของเรานะครับ นั่นก็คืออาคารสีมาคุณากรนะฮะ หรือเรียกอีกอย่างแบบติดปากก็คือตึกใหม่ ตึกเด็กนิเทศอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าถ่ายกันตรงไหน ก็น่าจะต้องเป็นตรงบันไดเลื่อนนี่แหละครับ โซนด้านล่างตรงนี้ หรือจะเป็นในส่วนตรงนี้ นั่นเป็นสถานที่ที่ผมเคยใช้ในการรับงานแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปให้ดูนะครับ ต่อมานะฮะ ตึกใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีสถานที่ในการถ่ายเยอะมาก เดี๋ยวจะลองถ่ายเป็นอินเสิร์ตด้านหน้าตึกให้ดูนะครับ ต่อมาในสถานที่ที่3นะครับ นั่นก็คืออาคารอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เด็กนักศึกษาก็จะมาถ่ายครับ ในงานปริญญาก็มี แล้วก่อนหน้านี้ก็เห็นรุ่นพี่ที่ใส่ชุดปริญญามาถ่าย อยู่ตรงจุดที่ผมยืนเลยเนี่ยแหละครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการที่ถ่ายตรงจุดที่ผมยืนเนี่ย มันจะทำให้เห็นถึงหอแห้วที่อยู่ข้างหลังผมด้วย มันเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะสำหรับเด็กชาวมทส เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วนี่จะเป็นภายในตัวอาคารของอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ผมมักจะเห็นเด็กๆมทสเนี่ยมาถ่ายรูปกันนะครับ มันก็คือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ คือฝั่งสะพานนะครับ สะพานในการเชื่อมต่อไปสองฝั่งเนี่ยแหละฮะ จะมีเด็กมาถ่ายกันบ่อยมาก รวมถึงในงานปริญญาอะไรอย่างเงี้ย ก็มาถ่ายเหมือนกัน แล้วก็หมดแล้วครับกับ 3 สถานที่ที่ผมมองว่าเป็นสถานที่ถ่ายรูปที่แนะนำนะฮะ